เดี๋ยวลำดับนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้เกียรติที่จะเดินไปส่ง ร่างผู้วายชนขึ้นสู่เมรุนะครับก็เดินตามหลังขบวนไปนะครับเดี๋ยวเมื่อขบวนเคลื่อนผ่านนะครับให้ทุกท่านนั้นเดินตามหลังขบวนไปนะครับเดินตามขบวนไปนะครับ ที่ด้านหน้าจะมีแต่ครอบครัวของผู้วายชนนะครับ และพระคุณท่านนะครับส่วนท่านผู้เกียรติทุกท่านที่จะเดินไปส่งผู้วายชนขึ้นสู่เมรุก็ เรียนเชิญเดินตามหลังขบวนไปนะครับ
ทำไมพม่าทำไมเขาถึงได้นามสกุลไทย แอบแฝงหรือเปล่า ใช้นามสกุลไทย
เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ เช็คหนึ่งสองสามสี่
เด็กๆมาหมด คนไทยเด็กวัยรุ่นแบบนี้มันไม่ค่อยมาแล้วงานศพ เขาจ้างมาถ่าย
หนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
ว่าปกติไม่เห็นถ่ายแบบนี้ไง
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ไลฟ์งานไม่เห็นถ่ายแบบ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
เช็ค1 2 3 4
ปกติพม่ากิน ในรอบที่สาม พ่อแม่เขาคนไหน พ่อแม่เขาคนไหน
อยู่ไหนไม่รู้นะ
หลังจากนี้นะครับ เมื่อเราได้นำสิ่งที่เป็นร่างไร้วิญญาณของนางเด็กหญิงธิดาศรีเมืองนะครับ ขึ้นตั้งบนที่นั่งบนของฌาปนสถานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พระคุณท่านนะครับจะได้เมตตาโปรยทานนะครับ ให้ทุกท่านนั้นได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เป็นขวัญถุงสืบไป และหลังจากนั้นก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้เกียรติที่ เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแห่งนี้แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านที่นั่งพักผ่อนอัธยาศัยกันก่อนนะครับรอเวลา 15:45 น.โดยประมาณนะครับ จากนี้พระคุณท่านจะได้เมตตาโปรยทานนะครับ ให้ทุกท่านนั้นได้เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะครับ ขณะนี้นะครับพระคุณท่านก็ได้เมตตาโปรยทานเสร็จลงที่เรียบร้อยนะครับลำดับนี้ก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้เกียรตินะครับ เรียนเชิญทุกท่านพัก ตามบันไดชั้นสองนะครับ ขณะนี้ก็เข้าตามในบันไดชั้นสองนะครับ ที่ด้านบนศาลาประชุมแห่งนี้ก็มี เก้าอี้นะครับ อยู่หลายที่นั่งด้วยกันนะครับ ที่ รองรับจะรองรับท่านผู้เกียรตินะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้ว และที่กำลังรายละเอียดเดินทางเข้ามานะครับ